ได้กินอยู่ สามดอก อันนี้ก็ดอกหนึ่งเพื่อน แต่ยังเล็กอยู่
อยู่ข้างหลัง เอาไหม
เอาไม่ใช่สามดอกได้สี่ดอก สี่ดอกห้าดอก ดอกเล็กก็ไม่เอา นั่น มีดอกเล็กอีกสองสามดอก ดอก เพื่อนๆเห็นอะไรไหมนี่ เดินมานานแล้วนี่ คุณเดินมานานแล้ว โอ้ย ดอกใหญ่ นี่ ใหญ่จริงๆเลย สองดอก เห็ดของเรา เห็ดของเราก็ต้องเป็นของเราเนาะ สองดอก ยังพอบ้านนี้อีกดอกหนึ่งเล็กๆอยู่นี่ ตุมูติมิอยู่นี่ โอ้ย สามดอกเพื่อนๆเอ๋ยสามดอก สวยงามจริงๆเลยวันนี้ ใส่กระจาด ไปตั้งแต่ตอนนี้เลย เพื่อนๆเห็นอะไรไหมนี่ เห็นอะไรไหมเนี่ยตั้งโจโก้อยู่นั่น ปาติโท รอเราอยู่
ลูกเด้ง
รอเราอยู่ โอ้ย ดอกใหญ่จริงๆเลย ยังไม่เคยได้ดอกใหญ่ขนาดนี้มาก่อนเลย น้อยๆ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 นี่ ดูสินะ โอ้ยยังมีลูกน้อยอยู่ลูกหนึ่ง แต่ถ้ามันไม่ติดมาก็ จะมันไว้ลูกมันไว้ก่อนเนาะ นี่ลูกมันปิดไว้ก่อนนี่ลูกมัน คราวหลังค่อยมาใหม่นี่ โอ้ย งามงามงาม งามจริงๆ เดี๋ยวขอถ่ายรูปไว้ก่อนนะ ว้าย งามงามอย่างนี้ สวยอย่างนี้ อยู่คนเดียวไม่กลัวเหรอจ๊ะ กลัวไหมจ๊ะ 15หยกหยก16หย่อนหย่อนเลย สวยมากสวยมาก เดี๋ยวเห็นทางนู้นอีกดอกหนึ่งใช่ไหม สองดอกนี้ไม่ใช่ นี่ เห็ดหน้างัวหน้าแหล่ นี่อีกดอกหนึ่ง งามมากเพื่อนๆงามงาม งามจริงๆ เดี๋ยวเราจะให้เพื่อนดูตอน สรุปผลงานนะคะตอนนี้หาไปเรื่อยๆก่อนมาช่วยกันหาก่อนเร็ว ตอนนี้มันห่างๆแล้วค่ะเพราะฝนมันตก อากาศก็หนาวเหน็บ แต่ก็อยากได้วิดีโอให้เพื่อนดูเนาะ เนี่ยมีแต่เห็ดอย่างนี้เต็ม เนี่ย เนี่ยดอกเบลอเทอเลย เดี๋ยวดูอันนี้ที่ อันนี้จะใช่เห็ดผึ้งไหม โอ้ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่ค่ะเพื่อนๆไม่ใช่ไม่ใช่ เดี๋ยวเห็นจะถ่ายเพื่อนดูใหม่ตอนนี้เริ่มมืดเข้า ใช่ไหมคะใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะสองอัน ตดโมดอยู่ ตรงนั้นอีกดอก เอ้ยมาเจอเป็นกลุ่มอย่างนี้เอาสัก 4-5 กลุ่มเนาะเพื่อนเนาะ เดี๋ยว ยกให้ดูก่อนนะโอ้ยดู นี่ กำลังกินเลยเนี่ย ตัวนี้คู่แฝด นี่ สวยมากเลยนี่ นานๆจะได้เจอเป็นกลุ่มอย่างนี้สักที่หนึ่ง 4-5 ดอกนี่ก็ถือว่าเป็นกลุ่มใหญ่นะคะเพื่อน นี่อีกดอกหนึ่งเดี๋ยวเอาใส่ตะกร้าก่อนนะ ใส่ตะกร้าก่อน ตะกร้าก็ใส่ในถุงอีกทีหนึ่งค่ะเพราะว่าตะกร้ามันไม่มีหูหิ้ว อันนี้ก็สวยตะมุตะมิอยู่ ลองหารอบๆดูสิ รอบต้นไม้ดูสิอุ้ยหนาม ไม่นี่นะคะราสเบอร์รี่นี่แหละ หากันต่อไป ตาก็เหลียวซ้ายแลขวานี่ ไอ้สองดอกนี้เห็นก่อนเลยว่าน้อยเลยไม่ถ่ายมาเห็นอีกดอกหนึ่ง ให้เพื่อนๆชมกัน รับชมกันนะคะ นี่ สามดอก สามดอก แดดกำลังส่องมาเลยค่ะ กลับบ้านแล้วค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ